สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวยสี่ห้าหกค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพอกันกับแอดในเช้าของมื้อวันที่อ่าสิบเก้าเดือนเมษายนนะคะปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะพี่น้องคะมื้อนี้นะคะแอดผ้า พาพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะจากอาจารย์คนผาสุขค่ะพี่น้องคะแนวทางของอาจารย์งวดที่ผ่านมานะคะเขาหาแปดแปดห้านะคะพี่น้องคะเขาหาแปดแปดห้าค่ะพี่น้องมื้อนี้แอดก็เลยได้ติดตามแนวทางของอาจารย์คนผาสุขนะคะได้มาแล้วค่ะพี่น้องคะแนวทางเช้านี้ของอาจารย์คนผาสุขค่ะสิได้มาเป็นตัวใดไปพี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ
ซาอย่างเพิ่นไปเห็นหยิบจับลอตเตอรี่บ่ทันมันหนักทั้งรถเลยนะครับไปให้เพิ่นไปจับด้วยกับผู้ใดคนมากคิดว่าจะคิดว่าจะเอานะเพราะว่างวดเมื่อกี้นี่น้อยอะเนาะมันก็มันก็ถือ
ค่ะ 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 ค่ะอาจารย์สวัสดีนะคะ
ครับสวัสดีครับแอดครับสวัสดีครับ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
ของไทยเฮาได้อะเด้อ
ได้ค่ะอาจารย์คะ
ไอ้น้อยที่คุณพ่อแม่คุณคนเขามาเบิ่งนะสู้ดีน้ำกันบ่เนาะ
ค่ะอาจารย์
เออแต่ว่าเป็นเลขซื้อยากอยู่ตรงที่ว่าแถวแถวบ้านผมเนี่ยเขาจ่ายเครื่องไหนแอด
อืมค่ะอาจารย์
ตอนแรกๆนะผมก็ขอโทษได้ไปขอลอตเตอรี่เขาไว้สลับว่าใกล้ๆมือมากเขาว่ามันบ่มีนั่นสินะเลยบ่ได้
อืมค่ะอาจารย์
บ่ได้บัดนี้งวดนี้เอาใหม่หน่อยเนาะ
ได้ค่ะ
เมื่อหันว่าเลขน้ำโซกก็ได้แปดห้าแปดอยู่ดอกกันคุณพ่อคุณแม่ผู้ใดเพิ่นบุญเพิ่นน้อยเพิ่นก็อาจจะได้อยู่ดอกเนาะแอดเนาะ
ค่ะอาจารย์
เอางวดนี้เอาใหม่เอาปังๆเลยล่ะงวดนี้แอด
ค่ะ
แอดสิมีเลขวินกันคือเก่าเด้อแอดเด้อเป็นเลขวินแล้วก็เลขที่มันสิแลนเข้าไปติดเขาเด้อ
ได้ค่ะ ค่ะ
เออแลนเข้าไปติดเขาเอาจังซี่เลขวินทั้งหมดมันจะมีอยู่ตัวหลักมีอยู่สี่ตัวในแอดเดอร์มีสอง
ค่ะ
ครับแล้วก็มีสองแล้วก็มีสามแอด
ค่ะ
เออมีห้ามีหกแอด
ค่ะ
เออสองสามห้าหกนี่ละตัวยืนมาเลยนี่ตามปกติในสูตรของเพื่อนเนาะ
ค่ะ ค่ะ
สามห้าหกที่ผมบอกว่าเป็นเลขวินนี่ก็ถือว่าเลขวิ่งมันก็หลายตัวน้อยแอดเนาะคือมันกอดข้อกันได้นี่
ค่ะ
สมมติว่าถ้าอยู่นี่มันบ่กอดข้อกันวะนี่มันสิมีตัวแลนเข้ามาหาเขาอยู่เป็นเลขติดอยู่สองชุดแอดสองตัว
ค่ะ
เออมีแปดกับเก้าแอด
แปดกับเก้าค่ะ
เออ เก้าที่จะเป็นเลขติดมันจะวิ่งเข้าไปหาเพื่อนนั่นแหละ
ค่ะ
แล้วบาทนี้ บาทนี้ เดี๋ยวแอดนะ ผมติดจ้าให้แอด อยู่หกชุดเท่าเก้าได้แอดเดอร์
ค่ะ
เออมีตัวแรกมีห้าหนึ่งแอด
ห้าหนึ่งค่ะ
ตัวที่สองห้าสองแอด
ห้าสองค่ะ
เออแล้วก็ห้าสาม
ห้าสามค่ะ
ห้าหกแอด
ห้าหกค่ะ
แล้วก็แล้วก็หกสองแอด
หกสองค่ะ
ครับตัวสุดท้ายสองสามแอด
สองสามค่ะ
ครับแล้ววันนี้ คือผมจะเอาตัวกันให้แอดจักสองชุดแอดเด้อ
ได้ค่ะ
กันสองชุดเป็นอย่างจังเอาตัวกันดีคือเพราะว่ามันกะขันที่หายไปครบในในทีมใหญ่นี่มันก็ทีหลายไปนะแอด
จ้า
แต่ก็เลยเอาเป็นตัวกันไว้ให้แต่สมมติว่าว่าตัวหลักไก่เอาตัวกันแต่คนมาตัวกันก็ได้มีตัวแรกในสามศูนย์แอด
สามศูนย์ค่ะ
แล้วก็ตัวที่สองเป็นตัวเดิมด้วยแอดเดอร์เป็นห้าแปดแอด
ห้าแปดค่ะ
ตัวนี้ละตัวกันเอาให้สองตัวนี่ละมีศูนย์สามกับห้าแปด
ค่ะ
แล้วนี่แอดวงกลมมันนั่นนั่นแน่เด้อแอดเดอร์วงกลมตัว ห้าหนึ่งห้าสองแอด
ห้าหนึ่งห้าสองค่ะ
อันหนึ่งกับห้าสองซุ้มห้าสามซุ้มนั้นผมเอาเป็นตัวร่องแต่กติมัวได้แอดเดอร์
ค่ะ
แล้ววันนี้ผมจะจับอันเลขสามตัวให้แอดจับ ที่จริงเลขมันกับตัวเดิมๆกันนั่นแหละอยู่ในหันแต่ว่าผมตันกะกลับไปกลับมาให้ซื้อดอก
ค่ะ
เอาสี่ชุดแอดเดอร์
ค่ะ
ตัวแรก แปดห้าสองแอด
แปดห้าสองค่ะ
ตัวที่สองแปดห้าหนึ่งแอด
แปดห้าหนึ่งค่ะ
ตัวที่สองแปดห้าหนึ่งบาทนี้ก็ ถ้าถ้าสมมติว่าแปดมันบ่มามันให้สามมาสามห้าสองแอด
สามห้าสองค่ะ
บางทีแปดมันไม่ให้สามมาแต่ว่าเขาขึ้นแต้มเป็นเก้าเอาเก้าห้าหนึ่งแอด
เก้าห้าหนึ่งค่ะ
ห้าหนึ่งแล้ววันนี้แอดของผมนี่ละตัวสามห้าสองนี่ละแอดตัวหนึ่ง
สามห้าสองค่ะ
แล้วอีกตัวหนึ่งก็เป็น เอาตัวไหนนะนี่ระหว่างแปดห้าหนึ่งกับเก้าห้าหนึ่งเอาเก้าห้าหนึ่งแอด
เก้าห้าหนึ่งค่ะ
เนี่ยที่จริงก็มักว่าทั้งสี่ตัวละแน่เลยถ้าจริงเสียดายน้องเพราะมันเลขใกล้ๆกันเนาะ
ค่ะ
เมื่อไก่ที่คุณพ่อคุณแม่เพิ่นทีหน้าเบิ่งเอาในวันนี้ลางคนเพิ่นอาจจะสงสัยว่าอ้าว มันจังไหนล่ะนี่เลขหนึ่งมาแต่ไสล่ะนี่คือบ่มีเลขหนึ่งอยู่ในเลขวิ่งก็บ่มีเลขหมู่นี่ก็มีก็มันจ้อนอยู่ในนี้แหละแอดสองคู่กับเจ็ดเด้อแอดเด้อ
จ้า
เออถ้าสองหลุดบ้านนี่มันจะเจ็ดมันจะมาแต่ว่าบางที่เจ็ดมานี่มันสิบ่ไปเข่าประตูมันสิกลับมาหาสองคือเก้าจะเป็นสองเจ็ดเจ็ดสองอย่างนี้นะ
ค่ะ
เออบ้านนี้เป็นแปดกับสามตัวเดียวกันนี่อยู่นี่มันมีสามแล้วแต่ว่าตัวซ่อนอยู่น้ำสามเนี่ยก็คือแปดเด้อแอดเด้อ
ค่ะ
เออห้าคือกันศูนย์ซ่อนอยู่นี่นี่ละน้ำเพื่อนนี่ละ
ค่ะ
หากับศูนย์ตัวเดียวกันวันนี้หนึ่งนี่มันมาจากหกแอดหกกับหนึ่งตัวเดียวกันแอดเด้อ
อืม ค่ะ อ่า
เออกับหนึ่งตัวเดียวกันบางที่ถ้ามันมามันอาจจะเป็นหนึ่งหกหกหนึ่งก็ได้นั่นสินะ
ค่ะ
เออแล้ววันนี้ซุ้มนี่ถ้ามันบ่มีอยู่ในนี่วันนี้มันจะมีตัวแลนเข้าไปสวมเขาก็มีแปดกับเก้า
ค่ะ
เออตัวซ่อนอยู่ในนี่ก็มีสามกับสี่นี่แหละซ่อนอยู่ในนี่นี่สี่เนี่ยตัวสำคัญมันซ่อนอยู่น้ำเก้าถ้าบางที่สามมันขึ้นแต้มเป็นสี่ปั๊บนั่นเก้ามาได้ป่ะนี่แอด
ค่ะ
มันอาจจะเป็นเก้าสี่ก็ได้หรือว่าเก้าสี่ห้าหรือยังอยู่ในนี่แหละแอดเด้อ
ค่ะอาจารย์
บายมันแหละว่าก็ก็ทั้งเบอร์ทั้งมวลมีเท่านี้แหละ
ได้ค่ะอาจารย์คะ
ยังไงก็ขอให้คุณพ่อคุณแม่พี่เขามาเบิ้งละกันนี่ละให้เงี้ยฟังในวันที่สองกุมภาพันธ์พฤษภาคมสองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่แหละวันพฤหัสเอาให้เฮงฟังลำลำด้วยสวัสดีครับขอให้โชคดีสวัสดีครับ
พฤษภา ค่ะแม่นค่ะ ค่ะส ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับโชคดีครับ
ค่ะค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะไปพี่น้องคะแนวทางจากอาจารย์คนผาสุขนะคะพี่น้องคะมื้อนี้เลขวิ่งของอาจารย์นะคะมีสอง สาม ห้า หกค่ะพี่น้องคะสอง สาม ห้า หกนะคะเลขติดมีแปดกับเก้าค่ะพี่น้องมื้อนี้อาจารย์เราจับคู่ให้ห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า สาม ห้า หก หก สอง สอง สามนะคะตัวกันสาม ศูนย์แล้วก็ห้า แปดสำหรับสามตัวพี่น้องคะแปด ห้า สอง แปด ห้า หนึ่ง สาม ห้า สอง เก้า ห้า หนึ่งนะคะพี่น้องคะมื้อนี้อาจารย์เราเน้นห้า หนึ่ง ห้า สอง สามตัวเน้นไปที่สาม ห้า สองกับเก้า ห้า หนึ่งนะคะไปพี่น้องคะเอาจังไรก็อย่าลืมนะคะแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมเด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอนะคะ บัดนี้นะคะสำหรับแนวทางของอาจารย์ งวดที่ผ่านมานะคะเลขวินเลขวิน อ่า เข่าห้าเข่าแปดมีเจ็ดพร้อมนะคะพี่น้องคะมีห้ามีเจ็ดมีแปดนะคะบัดนี้อาจารย์แล้วก็จับคู่นะคะเขาเลขจับคู่ห้าแปด ห้าแปดแปดห้าเด้อพี่น้องเด้อเขาห้าแปดแปดห้านะคะสำหรับงวดที่ผ่านมาค่ะพี่น้องคะ เนาะพี่น้องอ่าแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อ นำไปพิจารณาเบิ่งนะคะพี่น้องคะโตวงกลมอันนี้คือความมักความชอบส่วนตัวของเรานะคะคาดว่าสิมานะคะไปพี่น้องคะแต่ว่าตัวบ่วงกลมนี่ก็มาได้คือกันเนาะพี่น้องเนาะคือบางหนึ่งหันกะเข้าตัวบ่วงกลมที่พี่น้องห้าแปดนะคะไปพี่น้องคะ เนาะแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางจากอาจารย์คนผาสุขค่ะอย่าลืมนะคะนำไปพิจารณาเบิ่งค่ะพี่น้องคะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะแล้วก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะคะขอขอบคุณขอบคุณแนวทางจากอาจารย์คนผาสุขค่ะเอาสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะถ้าบ่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะเขามาแล้วก็อย่าลืมนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดค่ะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะพ่อแม่พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้นะคะแนวทางทางเบอร์ทั้งมวลวันนี้ของอาจารย์คนผาสุขนะคะกับมีเพียงซ้ำนี้ค่ะพ่อแม่พี่น้องคะแอดก็จะได้ขอตัวลาไปพี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะเอาไว้พอกันใหม่กับแอดในคลิปหน้านะคะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ